ครับสวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้มื้อนี้ก็ มายามเบ็ดนะครับ มาใส่เบ็ด ตอนนี้ยามเบ็ดแล้วไปแล้วรอบนึงนะครับ ได้แน่บ่ได้แน่ครับ ผมมาได้2ตัวนะครับทีมงานนะครับ ทางนี้ได้หลายครับ3ตัว ทางนี้ใส่เบ็ดได้2ตัวที่เหลือสับปลานะครับเอามีดยางสับเอาโอ้คักขนาดเลยไหมนะครับ ตอนนี้ก็ มานั่งพักนั่งหายเมื่อยครับ ผมจี่หอยครับ ผมจี่หอย
นะเป็นไง
นะครับ จี่หอย ครับนี่ครับ ผมหอยเชอรี่ครับ ผม ใครว่าหอยเชอรี่ไม่อร่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมหอยเชอรี่นะครับนางสุมไฟกันอยู่ อันนี้ครับ ผม
ยิ้มตะเรื่อย
นี่ครับ คนนี้เขามาแรงครับ ผมคนนี้เขามาแรงครับ ผม แหมเมื่อเช้าก็ได้หลายตัวเย็นได้3ตัวปลาช่อนนะครับ ตัวประมาณ8ขีดได้ นะครับ กินหอยนะครับ กินหอย ว่ะ จีหอยแล้วป่ะเนี่ย ทั้งปลาแห้ง
แล้ว ลดเลื่อนเลย
ปลาแห้งน้ำ ยิ้มนี่ก็ไม่เหม็นควันเหรอยิ้ม เอาปลาลงไม่เหม็นควันเหรอ
นั่งฝั่งนี้ดิ
เอาไว้ก่อน
อย่าฟังยังไงนะ
นะครับ ครับผมมาเบิ้งครับหอยเดือดครับผมใครยังไม่เคยเห็นหอยเดือด นะครับให้เบิ้งไกลๆอู้โทรศัพท์กูสิพังบ่เนี่ยหอยเดือดครับหอยเดือด
เปิดความเบิกไฟเห็นเปิด
<laughs> หอยเดือด หอยเดือดถ้าไม่ให้มันเดือดทำไงดีวะมันต้องอาบน้ำใช่ไหมต้องเอาหอยไปอาบน้ำไหม <laughs> บอก มีทั้งปลาครับผม
โอ้
กินปลาก่อนหน้าก่อนที่จะกินหอยกินปลาก่อน
ถ้ากินอยู่ในป่าแซ่บไหมครับ
<laughs>
อร่อย
แจ๋วครับ
อร่อยกับกินอยู่บ้านนะครับ
แมนมือนึงจับขี่กระเดือนเนาะมาล้างมือสะอาดบ่สะอาดว้ายมากินปลาแซ่บครับ
แบบนี้
ครับผม ครับ
มันจอนะมันจะจำนะยาตุกัน
นะย้อน
จะจำไปจางอันนี้จำเนี่ยแบบนี้
ทีมงานกินหอยแล้วครับผม ทีมงานกินหอยแล้ว
นะครับ โอ้ย โอ้นะลอยแห้งครับนะ
ไม่เห็นหน้านะบ่เห็นหน้ามันมืดครับผม <laughs> ทีมงานกินหอย เขาบอกกินหอยอร่อยนะ
มาที่นี่
หอยร้อนเอาเลย
นี่ทุบอะไรยิ้ม
กิน
เลิกครับเลิก
กินหอยครับกินหอย
นี่แหละ
มันเดาใช่ไหม
หอยก็บอกเวลากินนะต้องเลียก่อนนะ
มันเดาใช่ไหม
<laughs>
จับเตี้ยนสัตว์เมื่อหรือเนาะ
ไอ
ใจเย็น
อันนี้กินไม่ได้มันนะกินเฉพาะของบนหัวนะคุณอาทิ้ง
ดึงออกเลยตูดมันนะ
เพราะเชอรี่ไม่เหมาะกิน
ยิ้มทำมันร้อนมาก
ทำเหมือนร้อนมากเลยว่ะ
ของแสบต้องทำให้มันร้อนร้อนร้อน
นะ ยิ้ม
เอาตูดออก
หอยเขาต้องเลียก่อนนะก่อนกินนะ ไม่รู้ <laughs> เรียกแบบไหนอีก โอ้ตีว่ะ ควรออกเลยครับผม เอาจัดไป
ป่วงซี่เลยป่วง
จิ้มรสดี
จิ้มกัน ผมกินตั้งไข่เลย
อ่ะ โอ้โห อาจจะมืดไปนิดนึง หอยก่อนครับผม
ครับครับ
โอ้หอยแตก โอ้ไม่ถนอมเลยว่ะ โอ้ย ฝุ่นเว้ย
พอดึงมาเลยดึง
โอ้ย
ดึงมาเลย มันร้อนปากดึงมาเลย
โอ้กินลำบากก็อยากกินเนาะ
โอ้ยหอยกินยากป่ะนี่อย่ากินหรอกครับไปหาซื้อกินเลยครับหอยอ่ะ เนาะ ซื้อกินดีกว่ามั้ง1,500 2,000นะ ฮะ1,500 2,000ซื้อกินได้อยู่500ก็มีชั่วคราว โอ้ตัวใหญ่ครับผมโอ้ย
ไหนห้างแล้วเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้โห
โอ้ยห่อนห่อนห่อนอุ้ย โอ้ยหอยใหญ่ครับผมโอ้ยกินจากไหนหมดวะ มีดอันนี้ทำอะไรวะมีดนี้ทำอะไรมาเนี่ย
ทำอะไรแล้ว
ฮะ
ทางซื้อ
เช็ดเลย จะเอาคัตเตอร์มาปาดก็ไม่ได้มาปาดไส้เดือนอยู่ ไม่ตัวใหญ่วะ
วางมือนะ
โอ้หอน
จับข้างๆนี่
ครับผม
ไหนฮะ
อ่ะก็ไฟมาหน่อยนึง
โอ้ โอ้อร่อยมาก
โอ้ร้อนมาก
อร่อยมากด้วยฮอนมากครับ
โคตรร้อนเลย
โอ้ ทอมไหม
อร่อยว่ะ
ใช่ ใส่กบ
ผมจะเอาเบ็ดมาใส่
อีกคำอีกคำอีกคำ กองนั้นเนี่ย เฮ้ยอร่อยว่ะ นี่ครับผมหอยเดือดของแท้ครับผม หอยเดือดเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วล้างหอยให้มันเย็น ใช่ไหมตี <laughs> เออว่ะเหยียบดูเว้ยเออว่ะไอเดียดีว่ะนี่ครับไอเดียมันเจอขนาดเลยว่ะ ตีระวังนะดีๆเดี๋ยวหอยมันติดมือหอยหนีบมือดิหอยมันติดมือหรอกหอยมันจะหนีบมือ กินกับรสดีอร่อยป่ะ
กูเมื่อเวียนเลย
โอ้ย เปิดหอยแล้ว เปิดดีๆนะระวังหอยหนีบมือนะ นั่นแหละกินได้แล้ว
เลย
อืม
อุ้ยกินไม่ได้หรอกมันร้อน โอ้ยกำบัดหมดเลย สับเสียบข้างนึงตัดข้างนึง ตัดข้างบนลงมา
นี่ครับมีเท่าที่มีครับ จักมีดเอามาเห็ดยังเนี่ยมีดด้ามนี่ มาปาดหอยอีกบานเนี่ย
กัดบานทอง มีดน้อยๆมาเว้ยทีหลัง
นี่จัดเลยนั่นแหละไม่มีใครแย่งแล้ว กีบหอยจะช้ำๆหน่อยนะครับผ่านงานมาเยอะ
นี่มันกระทบเลยป่ะ
เป็นไงหอยเค็มไหม คลิปนี้แค่นี้เหรอครับผม เดี๋ยวจะพยายามไปต่อครับผมคลิปนี้กินไอ้แค่นี้ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ
ปิด